สำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ทั่วประเทศนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับ ทำให้ช่วงที่เปิดเทอมพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ไม่สามารถที่จะ จัดการเรียนการสอนได้นะครับ ก็เพื่อเป็นการที่จะให้เด็กเรียนได้มีความรู้นะครับในระหว่างที่ มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ พระองค์ก็มีพระมหากรุณาธิคุณให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศนะครับ ที่จะให้เด็กนักเรียนนั้นได้ มีการเรียนการสอนนะครับ ระหว่างที่ยังไม่เปิดภาคเรียนในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ก็ได้มีพระองค์ท่านได้มีแนวทางพระราชทานเรื่องการจัดการศึกษานะครับ โดยที่พระองค์ท่านได้มอบถุง ยังชีพเพื่อการศึกษานะครับ โดยใช้สื่อ 60 พรรษาพระราชทาน ซึ่งจะเป็นวิชาภาษาไทยกับคณิตศาสตร์นะครับ ให้กับลูกๆนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ได้จัดการศึกษาเรื่องนี้นะครับ ซึ่งในการจัดการศึกษานั้นก็ ทางโรงเรียนนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อไวรัสนะครับ ก็ได้ให้เด็กนักเรียนนั้นนะครับ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะครับ ซึ่งในแต่ละวันนั้นจะไม่มาหมดทั้งหมดทั้งโรงเรียนนะครับ เช่น นักเรียนชั้นป .1 กับชั้นป .4 ก็จะมาทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .2 กับป .5 ก็มาวันอังคารและวันศุกร์และนักเรียนชั้นป .3 และป .6 นะครับก็ มาในวันพุธและวันเสาร์นะครับ ซึ่ง ก็ในระหว่างที่มานะครับรับ ใบงานและคำแนะนำจากคุณครูตชดนะครับ ก็ทางโรงเรียนนะครับก็ได้ให้เด็กเรียนนั้นนะครับ ก็มีการคัดกรองเด็กนักเรียนนะครับ มีการให้เด็กเรียนได้สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ล้างมือด้วยเจลนะครับ แล้วก็ให้เด็กนักเรียนนั้นเว้นระยะห่างในสังคมนะครับในระหว่างที่ รอรับใบงานคำแนะนำจากคุณครูนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับคุณครูก็ได้ให้เด็กเรียนนั้นได้จัดการเรียนการสอนฝึกอาชีพนะครับ ในโรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพตามฐานเรียนรู้ไม่ว่าจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ การแปรรูปอาหาร หรือการเพาะถั่วงอกนะครับ ที่โรงเรียนให้เด็กเรียนได้เรียนรู้นะครับ เพื่อนำกลับไปใช้ที่บ้าน เพื่อเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการขาดนะครับขาดแคลนอาหาร ช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทางคุณครูนะครับทางโรงเรียนนะครับ ก็ได้ออกไปนะครับ เยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนนะครับ เพื่อให้คำแนะนำ นะครับ ให้กับนักเรียนชุมชนนะครับ ในการป้องกันตัวนะครับ ในการติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับโควิด -19 นะครับ แล้วก็ออกไปสำรวจนะครับ ชุมชนนะครับที่มีปัญหาประสบปัญหานะครับ ในการ เรื่องอาหารในช่วงการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับ เพื่อเราได้กลุ่มเป้าหมายแล้วทางโรงเรียนก็ได้จัดนะครับผลผลิตทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว นะครับ พวกไข่นมผงนะครับ ก็ออกไปมอบให้กับ ชุมชนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 นี้นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทางผู้บังคับบัญชานะครับ ก็มี มีนโยบายนะครับให้ทางโรงเรียนนะครับจัดทำโครงการรับอาหารฟรีนะครับจากครูตชดนะครับก็ทางโรงเรียนก็ได้ นำผลผลิตนะครับที่มีอยู่ในโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไข่ไก่นะครับพืชผักสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับพวกนมผงนะครับมาทำเป็นอาหารนะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับชุมชนนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในการขาดแคลนด้านอาหารในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ